เอาละค่ะช่วงนี้นะคะ อากาศเชียงใหม่ก็คือแย่สุดๆเลยนะคะ PM สองจุดห้า นี่พุ่งหลายร้อยเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สัญจรไปมานะคะ เดินทางไปนั่นมานี่ก็จะสังเกตเห็นฝุ่นละอองได้ชัดมากเลยนะคะ เวลาที่เราขับรถหรือว่าเดินไปข้างนอกนี่บอกเลยว่าแสบตาแสบจมูกมากๆเลย ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเราจะออกไปข้างนอกก็ควรจะสวมใส่แมสนะคะ ที่ป้องกัน PM สองจุดห้า หรือถ้าใครอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารนะคะ อยากจะเลือกซื้อเครื่องฟอกนะคะ แนะนำที่สหพานิชได้เลยค่ะ เครื่องฟอกที่อยู่ข้างหลังของเราในวันนี้มีหลากหลายยี่ห้อมากๆเลยค่ะ หลายท่านนะคะ ก็อาจจะมีในส่วนของคำถามใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เราจะต้องเลือกเครื่องฟอกยังไงนะคะ เลือกขนาดไหน ห้องที่ใช้งานขนาดเท่านี้ เครื่องฟอกควรจะเป็นตัวไหนนะคะ ตัวกรองในส่วนของแต่ละยี่ห้อเป็นยังไงต่างกันยังไง วันนี้เรามีคำตอบให้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวแรกกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นตัวไหนค่ะค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น พี เอ เก้าหนึ่งสี่ศูนย์หก จี วาย ค่ะ สำหรับห้องที่ขนาดไม่เกิน หกสิบ ตารางเมตรนะคะ ตัวนี้ก็มีการกรองทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกันค่ะ พร้อมช่วยในการกรองฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะ กลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่นะคะ กลิ่นสัตว์เลี้ยง เชื้อรานะคะ หรือว่าไรฝุ่นต่างๆ ละอองเกสรตัวนี้กรองได้นะคะ และยังมีไอออนประจุลบตัวนี้ยังยับยั้งแบคทีเรียและไวรัสอีกด้วยค่ะ ชุดกรองของเขาจะเป็นแบบแนวตั้งนะคะ ตัวนี้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ สร้างอากาศหมุนเวียนได้ดีนะคะ ห้องสะอาดเร็วขึ้น ควบคุมการสั่งงานได้ทุกที่นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันค่ะ และตัวนี้นะคะยังรับประกันอะไหล่ไฟฟ้าถึง สอง ปี ตัวเครื่องนะคะสัมผัสได้นะคะ และก็ยังมีรีโมทคอนโทรลให้ด้วยค่ะ ตัวต่อไปค่ะก็จะเป็น Electrolux นะคะ อีกรุ่นแบบหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ สองรุ่นนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ การดีไซน์ข้างนอกค่ะ และต่างกันตรงที่สี ตรงนี้สีขาว ตรงนี้สีออกจะเทาๆนิดนึงนะคะ การใช้งานของสองรุ่นนี้ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเจาะลึกเข้าไปในส่วนของคุณสมบัติ ตัวสีขาวตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ ห้าหนึ่งสามศูนย์ห้า ดับเบิลยู ที ค่ะ ตัวนี้สำหรับขนาดห้อง สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ มีฟอกอากาศตัวกรอง สี่ ขั้นตอนนะคะ ดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็ก กลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ ละอองต่างๆที่อยู่ในอากาศตัวนี้ ดักจับได้ดีเลยทีเดียว ระบบหมุนเวียนของอากาศแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ทำให้ฟอกอากาศในห้องของเราได้อย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ รับประกันสินค้า สอง ปีนะคะ ส่วนตัวถัดไปตัวนี้ก็คือขนาดห้อง สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ห้า ดี จี ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเพิ่มตัวกรองขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะคะ เป็นตัวกรอง ห้า ขั้นตอนนั่นเองค่ะ ดักจับฝุ่นละอองกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ ละอองต่างๆ มีระบบอิออนด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวฆ่าเชื้อโรคในส่วนของไวรัสไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ฟอกอากาศ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ได้อย่างทั่วถึงทั่วทุกมุมห้องเหมือนกัน รับประกันสินค้า สอง ปีค่ะ ตัวต่อไปค่ะ Electrolux นะคะ รุ่น พี เอ เก้าหนึ่งหกศูนย์หก ดี จี ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ที่สำหรับขนาดห้องไม่เกิน แปดสิบแปด ตารางเมตรนะคะ ตัวกรอง ห้า ขั้นตอนค่ะ ตัวนี้สามารถกรองฝุ่น PM สองจุดห้า ได้นะคะ กรองกลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสัตว์เลี้ยงนะคะ กลิ่นบุหรี่เชื้อรานะคะ ไวรัสไรฝุ่นเกสรนะคะ มีประจุลบนะคะ ซึ่งจะช่วยในส่วนของการยับยั้งแบคทีเรียและไวรัสนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะสั่งการได้ทุกที่ผ่านแอปพลิเคชันเช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถทำให้ห้องเราสะอาดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ขึ้นนั่นเองค่ะ และพิเศษสำหรับรุ่นนี้ก็ยังมีรีโมทคอนโทรลให้อีกด้วยนะคะ สามารถที่จะกดสั่งการตัวเครื่องได้จากระยะไกลได้นั่นเองค่ะ รับประกันสินค้า สอง ปีค่ะ สำหรับเครื่องฟอกรุ่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อไดกินค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม ซี สามศูนย์ วาย วี เอ็ม เจ็ด นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับห้องขนาดไม่เกิน ยี่สิบสาม ตารางเมตรนะคะ และตัวนี้ค่ะจะเป็นรุ่น เอ็ม ซี สี่ศูนย์ ยู วี เอ็ม หก ค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับห้องขนาดไม่เกิน สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ สองรุ่นนี้นะคะมีระบบฟอกอากาศภายในเครื่องค่ะ แผ่นกรองไฟฟ้าสถิตนะคะ สามารถใช้งานได้ถึง สิบ ปีเลยค่ะ แล้วก็สามารถกรองกลิ่นได้ด้วยนะคะ มีระบบป้องกันไฟกระชากด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของไดกินตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยี steamer นะคะ ช่วยกำจัดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้ด้วยค่ะ ยี่ห้อต่อไปกันนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Samsung ค่ะ Samsung ก็จะมีรุ่น เอ เอ็กซ์ หกศูนย์ อาร์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ และ เอ เอ็กซ์ เก้าศูนย์ อาร์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะคะ สองรุ่นนี้แตกต่างกันก็คือขนาดห้องนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับขนาดห้อง หกสิบ ตารางเมตรค่ะ ส่วนตัวใหญ่ตัวนี้สำหรับขนาดห้อง เก้าสิบ ตารางเมตรนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของทั้งสองรุ่นกันค่ะ แผ่นกรองอากาศ สาม ชั้นค่ะ ตัวนี้ยับยั้งแบคทีเรียและฝุ่นขนาดเล็ก ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะคะ หน้าจอจะเป็นระบบสัมผัสแสดงตัวเลขดิจิตอลตรวจวัดคุณภาพฝุ่นอย่างชัดเจน ด้วยเลเซอร์ พี เอ็ม Sensor นะคะ และยังสามารถสั่งงานผ่าน Wi-Fi ด้วยแอป SmartThings ได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับยี่ห้อต่อไปก็คือยี่ห้อของ Xiaomi นั่นเองนะคะ จะมีอยู่ สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ ตัวแรกก็คือจะเป็นตัว สอง เอช นะคะ ตัวนี้นะคะคุณสมบัติของเขาก็คือสำหรับขนาดห้อง สามสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ การใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะกรอง PM สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานของเขาที่จะไม่มีหน้าจอนะคะสำหรับรุ่นนี้เลย แต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อดูสถานะของฝุ่นได้ค่ะ หรือว่าจะบอกเป็นในส่วนของแท็บสีตัวนี้ได้นะคะ สามารถที่จะกดปุ่มข้างบนตัวนี้ เพื่อเลือกการใช้งานระบบออโต้นะคะ หรือว่าระบบกลางคืน หรือว่าจะเป็นระบบ ส่วนบุคคลนะคะ ที่จะดูแลสุขภาพของลูกค้านะคะ ให้หายใจได้เต็มปอดนั่นเอง ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็น Xiaomi สี่ Lite ตัวนี้นะคะ สี่ Lite ตัวนี้สำหรับขนาดห้องนะคะ ไม่เกิน สี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะกรอง PM สองจุดห้า ได้เหมือนกันนะคะ มีหน้าจอแสดงผลค่ะตัวนี้ แต่ว่าจะไม่มีในส่วนของระบบที่จะสัมผัสหน้าจอนะคะ การเปิดปิดเครื่องจะอยู่ด้านบนของตัวเครื่องนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนโหมดจะอยู่ด้านข้างซ้ายขวาตัวนี้นะคะ สามารถเลือกใช้งานได้เลยสำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัว Xiaomi สี่ นั่นเองนะคะ ตัว Xiaomi สี่ ตัวนี้นะคะสำหรับขนาดห้องไม่เกิน สี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ กรองฝุ่น PM สองจุดห้า ได้นะคะ ตัวนี้จะมีหน้าจอแสดงผล โอ แอล อี ดี อย่างชัดเจน แล้วก็พิเศษเลยก็คือลูกค้าสามารถที่จะสัมผัสหน้าจอนะคะ เพื่อเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้นะคะ แสดงผลแบบเรียลไทม์บอกสถานะของฝุ่นละอองของเราในห้องด้วยนะคะ ตัวนี้ และตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นตัว Xiaomi สี่ Pro นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับขนาดห้องใหญ่ขึ้นมาก็คือไม่เกิน หกสิบ ตารางเมตรนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของจอแสดงผลให้นะคะ สามารถกดที่หน้าจอนะคะ เพื่อเปลี่ยนโหมด มีแถบสถานะการใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถช่วยกรองในส่วนของอา อนุภาคต่างๆได้นะคะ ถึง สาม ชั้นด้วยกันค่ะ